ส่วนสมาธินั่นเหรอ เราทำนั้นนิ่งจริงว่างจริงออกมาก็ไปหาภาพคนอื่นแล้ว ออกมาภาพคนอื่นก็เด้งขึ้นมารับหมดเลยภาพคนนั้นภาพคนนี้ แล้วคนทำสมาธิก็คอยจะเล่าเห็นว่าเดี๋ยวเห็นพญานาคบ้างเห็นเทวดาบ้างเห็นนรกบ้างเห็นเป็นเรื่องนอกนอกตัวหมด เห็นอะไรก็ไม่ไม่เห็นตัวเองไม่พูดถึงตัวเองเลย พูดแต่เรื่องว่าเห็นปีศาจบ้างเห็นผีบ้างเห็นวิญญาณบ้างทำไมไม่เห็นตัวเองไม่เห็นไม่พูดคำนี้เลยจะไม่มีใครพูดคำนี้เลยมีแต่ว่าเห็นเรื่องวิญญาณวิญญาณเห็นพญานาคบ้างเห็นโน่นเห็นมีแต่เรื่องเห็นนั่นนอกตัวหมด ทำไมไม่เห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังตัวเองทำไมไม่พูดเขาไม่ได้มอง ที่เขาไม่ได้มองเขาถึงไม่เห็นเห็นแต่เรื่องอย่างนั้นไปเห็นอย่างนั้นมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้หรอก สมาธิน่ะเหตุทำแล้วมันก็รับรับไม่ได้และภาพคนอื่นก็คลองใจเราต่อไป เราไม่ได้เอาภาพคนอื่นออกแล้วก็ไม่สร้างภาพเราขึ้นมาแทน เพราะเขาให้เหตุผลเขาเขาไม่มาพิจารณากายเนี่ยเขาจะมีสมบัตินี้ได้อย่างไร ฉะนั้นจึงว่ามันมันเป็นไปไม่ได้นะสมาธิที่จะพ้นทุกข์ได้ มรรคเท่านั้นที่จะพ้นทุกข์ได้เพราะว่าเราไม่มีมโนวิญญาณ มโนวิญญาณมันดับไปแล้ว กลายเป็นว่าวันวันหนึ่งเรามีแต่ภาพเราของโลกเลย แต่ขณะเดียวกันเนี่ย จิตเราไม่ออกไปไหนไปหาใครเลยไม่คิดเลยแล้วก็ไม่คิดอย่างนี้ตลอดชีวิตเลย มีแต่ภาพเราเนี่ยตลอดชีวิตเลย ไม่ได้เป็นภาพภาพเราวันเดียวนะ ภาพเราทุกวัน จนถึงวันตายเลย ตายแล้วเราถึงจะทิ้งตัวเองอีกทีหนึ่ง ทิ้งภาพเราอีกทีหนึ่ง ขนาดนั้นนะ นี่แหละก็เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติมันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเห็นภาพเราเมื่อวานวันนี้หายแล้วมีแต่ภาพคนอื่นเข้ามาอีกแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่กลับไปอีกเลยภาพใครไม่กลับมาอีกเลยเพราะเรากันไว้หมดแล้ว เราดึงจิตกลับด้านได้แล้วนะเหมือนเราพลิกด้านนะ นะเชื่อไหมว่าเราคิดถึงคนอื่นก็เป็นมรรคนะแต่เขาเรียกว่าสัมเอ่อมิจฉามรรค เขาเรียกมรรคเหมือนกัน เขาเรียกว่ามิจฉตธรรมาก็ เป็นว่ามิจฉามรรคนะมิจฉาแปลว่าทางผิดไง วันวันเห็นแต่คนอื่นเขาก็เรียกมรรค เรียกว่ามิจฉามรรคขณะเดียวกันเรามาเห็นตัวเองก็เรียกมรรคเหมือนกันเขาเรียกสัมมตธรรมาหรือว่า สัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นชอบ สัมมามรรคนั่นเองนะสัมมามรรค สัมมาแปลว่าถูกนะมิจฉาแปลว่าผิด นะก็กลายเป็นว่าคิดถึงเขาถึงเราเนี่ยเป็นมรรคทั้งคู่แต่ว่านั่นมันเป็นมิจฉตธรรมานะก็คือทางผิด นะเห็นคิดถึงเราเนี่ยเป็นสัมมาตธรรมาก็คือทางถูก ก็กลายเป็นว่ามรรคก็คือการย้ายขั้ว การเห็นของจิตเราเนี่ย ไปอีกขั้วหนึ่ง ก็คือเห็นตัวเองให้สำเร็จ นี่คือธรรมะจะเกิดตรงนี้ไม่ใช่ไปนั่งเห็นสวรรค์เมืองฟ้านิพพานไปเห็นนิพพานเห็น ดาวดึงส์เห็นอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนั่นคือเห็นเรื่องนอกเหนือไป เห็นธรรมะก็เห็นตัวเองก่อนเห็นพวกนั้นก็เห็นเสริมไปเท่านั้นเอง แต่คนคนเหล่านั้นเนี่ยมักจะเห็นอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์หมดเลยไม่ใช่นะไม่ใช่ พระอรหันต์ก็เห็นได้ไม่ใช่พระอรหันต์ก็เห็นได้ เห็นอย่างนั้นมันเห็นด้วยอำนาจสมาธิ แต่ก็ไม่ใช่ธรรมะทั้งหมด อย่าคิดว่าคนเห็นอย่างนั้นจะเป็นผู้บรรลุธรรมเสมอไปยังไม่ใช่นะ ยังไม่แน่นะ เราไม่แน่ ก็กลายเป็นว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรามีภาพเราคนเดียวครองโลกเลย ไม่มีภาพใครอีกแล้ว หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจิตไม่ออกไปเลยเหรอจิตไม่คิดถึงใครเลยเหรอแล้วจะทำอะไรถูก ทำถูกสิ ถูกยังไงน่ะเอาท่านมีตาอยู่ตาท่านก็ไม่ได้บอดเนี่ย หูท่านก็มีอยู่หูท่านก็ไม่ได้หนวก ท่านก็ใช้ตาใช้หูเนี่ยทำไปแต่จิตไม่ต้องไปไง ฉะนั้นกลายเป็นว่าตาไปเปล่าๆหูไปเปล่าๆจิตไม่ได้ร่วมเลย ได้ยินเขาว่าสักแต่รู้ไหม สักแต่เห็นไหมคำนี้เขาจะใช้มาแทนตรงนี้ สักแต่รู้สักแต่เห็นรู้สักแต่รู้เห็นสักแต่เห็นฉะนั้นตาหูเขาท่านก็มีอยู่ แต่ชนิดตาหูทำงานไปแต่จิตไม่ได้ร่วมเนี่ยถือว่าไม่มีผลอะไรโมฆะหมด ท่านก็ใช้ตาใช้หูเนี่ยเดินเหินอยู่ในโลกนี้ นะ เดินไปเดินมาหรืออยู่ในโลกนี้ได้ เพราะว่าตานอกเราก็เห็นมนุษย์อยู่ ตาในเราก็เห็นแต่ตัวเองอย่างเดียว ตานอกเห็นมนุษย์ตาในเห็นตัวเองนั่นเองแยกกันเมื่อก่อนมันร่วมกันนี่ตานอกไปจิตก็ไป นะตานอกหูหูไปจิตก็ไป จมูกไปจิตก็ไปกลายเป็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไปเนี่ยจิตมันไปร่วมหมด แต่ตอนนี้เนี่ยจิตไม่ร่วม นะจิตไม่ร่วมเพราะจิตเข้าใจแล้วว่า โลกไม่เที่ยง เราว่างเปล่า รูปไม่เที่ยงรูปก็คือร่างกายเราเป็นของว่างเปล่า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ว่างเปล่า เราจะเอาจิตไปไว้อย่างนั้นทำไม อยู่ในตัวซะ นะ ฉะนั้นตาเนี่ยมีอยู่ก็กลายเป็นจักขุเฉยๆไม่มีจักขุวิญญาณ หูนี่ก็เป็นหูเฉยๆเรียกว่าโสตะเฉยๆแต่ไม่มีโสตะวิญญาณ วิญญาณหกดับไปแล้ว จิตนั้นก็เป็นจิตเฉยๆแต่ไม่มีมโนวิญญาณ ถ้ากลายว่าวิญญาณดับไปแล้ววิญญาณหก แสดงว่าคนไหนวิญญาณดับ เวลาตายแล้วจะมาเกิดไหม ทุกคนเวลาตายเนี่ยก็บอกว่าวิญญาณไปโน่นไปนี่ เขามาเกิดแน่เมื่อเขามีวิญญาณอยู่แต่ถ้าคนที่ตายไม่มีวิญญาณคนนั้นก็ไม่มาเกิด เราเคยได้ยินในปฏิสมุปบาทไหมว่า วิญญาณดับนามรูปก็ดับ นามรูปดับสลายตนะก็ดับ ก่อนที่วิญญาณจะดับเนี่ยต้องดับสังขารก่อน ก่อนที่สังขารดับเนี่ยก็ดับที่อวิชชาก่อนอวิชชาดับสังขารก็ดับสังขารดับวิญญาณก็ดับ วิญญาณดับนามรูปก็ดับนามรูปดับสลายตนะก็ดับการดับของวิญญาณมีอยู่แล้ว บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นได้หรือวิญญาณดับมันมันดับดับได้อยู่แล้ว ในปฏิสมุปบาทก็บอกอยู่แล้ววิญญาณดับฉะนั้นคนคนนั้นไม่มีมโนวิญญาณ การที่ไม่มีมโนวิญญาณเนี่ยทำให้เราเนี่ยมันไม่รำคาญ มันไม่รำคาญเรื่องจิตเราไปนึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้มันไม่มีอ่ะไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบัน ปัจจุบันก็ไม่มีนะ บางคนบอกอดีตไม่มีอนาคตไม่มีเหลือแต่ปัจจุบันปัจจุบันนั้นอยู่นอกหรืออยู่ในอ่ะถ้าอยู่นอกมันใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้นะ แต่ถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในเนี่ยอาจจะเป็นได้ เพราะอยู่ในมีอยู่แล้ว นั้นฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีทั้งสามการก็ว่าได้ กลายเป็นว่าจิตของเราเนี่ยไม่อยู่ในโลกใบนี้เลยตั้งแต่ยังไม่ตาย ถ้าคนไหนอบรมได้นะ ถ้าเห็นขันธ์ห้าได้เนี่ยเวลาเห็นตัวเองแจ้งแล้วเนี่ย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับหมดเลยดับก็ทำให้วิญญาณไม่มีไม่มีแล้วเนี่ย เชื่อไหมว่าจิตของคนคนนั้นไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว แต่ตัวของท่านยังอยู่ ก็หมายถึงว่า ตัวของท่านน่ะยังเดินอยู่ในโลกใบนี้แต่จิตของท่านไม่อยู่ในโลกใบนี้ ถ้าใครรู้ว่าจิตของท่านอยู่ที่ไหนจะค้นหาโลกใบนี้ไม่เจอความคิดของท่านเลย ปกติคนเราจะคิดอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก็คิดแวบเรื่องนั้นเดี๋ยวก็คิดแวบนี้ถ้าคนไหนรู้วาระจิตนะ อย่างเช่นว่าพระบางองค์เนี่ยท่านรู้วาระจิตโยมเนี่ย โยมคิดอะไรรู้เลย เขาดูตรงไหนดูที่จิตมโนนั่นเอง มโนไปโน่นมโนไปนี่เขาก็เลยดักความคิดได้ เขาจะจับสัญญาณเราได้จับวิญญาณเราได้นั่นเอง แสดงว่าวิญญาณของเราเนี่ยมันแส่สายตลอดเลยเขาก็เลยจับวิญญาณเราได้ว่าคิดอะไร เพราะความคิดนั้นเป็นมโนวิญญาณ ก็เลยเป็นที่มาว่า คนที่รู้วาระจิตนั่นเอง แต่ทีนี้คนที่รู้วาระจิตเนี่ยไม่สามารถจะรู้คนคนนี้ด้วยนะ ต่อให้เลยว่าคนที่รู้วาระจิตเนี่ยจะเห็นคนที่อบรมมรรคมาเนี่ย รู้ไม่ได้เลย พยายามกำหนดรู้จิตคนนี้ไม่เห็นเลย เพราะไม่เห็นความคิดเลย เขารู้วาระจิตไม่ได้ นะ เอาอย่างนี้คนธรรมดาเนี่ยคิดไปเนี่ย คนที่มีสมาธิจับจิตได้ รู้วาระจิตได้ คนที่มีสมาธิสามารถจะรู้คนธรรมดาได้ แต่คนที่มีสมาธิเนี่ยไม่สามารถจะรู้คนที่มีอริยมรรคได้ มันเหนือคนที่มีสมาธิอีกทีหนึ่งฉะนั้นคนที่มีสมาธิเนี่ยไม่สามารถจะรู้เรื่องของคนที่อบรมอริยมรรคไม่ได้เลย สแกนไม่ได้เลยไม่รู้ความคิด เพราะไม่มีความคิดออกมาเลย เขาเรียกว่าเหนือชั้นกันไปขึ้นไปเรื่อยๆฉะนั้นไม่รู้วาระจิตนั่นเอง รู้ไม่ได้หรอกรู้ไม่ได้กับพญามารที่ที่ที่ไม่เห็นอันเดียวกัน ถึงพญามารก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะคนนี้มันหลุดจากอำนาจพญามารไปแล้ว ฉะนั้นคนที่รู้วาระจิตเนี่ยรู้จากการที่เรามโนเรื่องอะไรนะเขาก็จะรู้เรื่องนั้นแต่ถ้าเราไม่มีมโนล่ะ เขาก็รู้ไม่ได้ มันยิ่งกว่าคนมีสมาธิอีกนะ ฉะนั้นจึงว่า คนมันต้องเหนือคนได้อะคนที่ฝึกมันไม่เหมือนกันคนที่มีการอบรมมรรคเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากกว่าคนที่ทำสมาธิ ทำสมาธินี่ยังไม่ยังไม่ใหญ่พอแต่ก็ใหญ่กว่าคนปุถุชนได้อยู่ นะคนสมาธิเนี่ยใหญ่กว่าคนปุถุชนแต่คนอริยมรรคใหญ่กว่าคนมีสมาธิ ฉะนั้นอริยมรรคสุดยอด มันเป็นความเร้นลับ ที่ ที่หาจิตคนนั้นไม่ได้ แสดงว่าจิตอยู่ไม่อยู่ในโลกใบนี้ ถ้าใครรู้วาระจิตก็หาไม่เจอ แต่ตัวของท่านยังอยู่ในโลกอยู่เห็นแต่ตัวแต่จิตไม่เห็น นะ อันนั้นจิตของท่านไปอยู่ไหนนะอยู่แค่หัวเท้า อยู่แค่หัวท่านหรือเท้าของท่านอยู่แค่นั้นไม่มีนอกเหนือนั้นเลย ไม่หลุดออกจากอายตนะเลย นั่นคือคนที่พ้นโลกแล้วนะ นี่เองที่เห็นตัวเองนี่เองอริยมรรคที่จะมาสอน นี่เองที่จะไปสู่ตรงนี้ได้ฉะนั้นจึงว่าอริยมรรคเนี่ยไม่มีใครมาสอนง่ายๆหรอก มันเรื่องลึก และคนที่สอนก็ต้องผ่านเรื่องนี้ ถ้าไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้พูดไม่เป็นไปไม่เป็นหรอก ไม่ได้หรอก นะมันไม่ใช่เรื่องนึกเอาเดาเอานะฉะนั้นการเห็นตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะฉะนั้นการเห็นตัวเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเห็นเพื่อเห็นเห็นเพื่อจะละทุกสิ่งทุกอย่าง ทำลายแม้แต่มโนวิญญาณของเราก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นะกลายเป็นว่าจิตของเรานั้นสามารถจะคุมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจิตของใครจะคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้างล่ะ โอ้ย วันวันหนึ่งคุมไม่ได้เลยนะ ยากนะคุมจิตในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ค่อยได้หรอก พระยาเจ้าได้นะ ร้อยเลย ไม่ต้องแปดสิบเก้าสิบหรอกร้อยเลย นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราเห็นตัวเองเนี่ยสมมติเราเห็นตัวเองห้าสิบเนี่ยคุมได้ห้าสิบ ถ้าเห็นตัวเองได้หกสิบคุมได้หกสิบ ถ้าเห็นตัวเองเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเห็นตัวเองร้อยคุมได้ร้อยเลย มันอยู่ที่ความเห็นไง ความเห็นแจ้งตรงนี้นะมันทำให้การคุมจิตได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคนนั้นจะเป็นถึงพระอนาคามี นะ เป็นพระอนาคามีนะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะ แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำสมาธิอีกทีหนึ่ง นะ หลังจากที่เราเห็นแจ้งตัวเองจบแล้วเนี่ย เราค่อยทำสมาธิอีกทีหนึ่ง แล้วทำสมาธิเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเราไปรู้เรื่องนรกสวรรค์เราค่อยไปรู้เรื่องนรกสวรรค์เรื่องพญานาคเรื่องวิญญาณเรื่องสวรรค์นรกอะไรเนี่ยไปรู้ทีหลัง รู้อย่างนั้นนะเขาเรียกว่ารู้ประกอบรู้เสริมแต่รู้ตัวเองจบแล้ว มันต้องรู้ตัวเองเรื่องตัวเองให้จบก่อนค่อยไปรู้เรื่องนอกตัว แต่ทีนี้คนที่ไปทำสมาธิเนี่ยไปรู้เรื่องนอกตัวแต่ไม่รู้เรื่องในตัวเอง มันก็กลายเป็นสมาธิโลกีไป รู้แต่เรื่องนอกตัวเรื่องนรกสวรรค์รู้แต่เห็นตัวเองไม่มี สังเกตไหมว่าเราไปดูตามสื่อต่างๆเนี่ยคนที่จะสอนเรื่อง กรรมฐานจะพูดแต่เรื่องนรกสวรรค์เรื่องพญานาคเรื่องวิญญาณเรื่องไปเจอสิ่งลี้ลับต่างๆธุดงค์ไปจะพูดแต่เรื่องนี้แต่ไม่มี แทบจะไม่มีใครจะพูดถึงว่าเห็นตัวเองเห็นตับไตตัวเองไม่มีไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล่าว เขามองแต่เรื่องวิญญาณไปเพราะว่าสมาธิเนี่ยมันไปสื่อเรื่องนั้นไปหมดเลย ถ้าเราทำสมาธิจะไปสื่อเรื่องของโลกวิญญาณหมดเลยแล้วตัวเองก็ต้องอยู่วิญญาณต่อไป วิญญาณกับวิญญาณเนี่ยตัวเองก็เป็นมโนวิญญาณนะสมาธินี้เป็นมโนวิญญาณไปด้วยนะเป็นวิญญาณชนิดหนึ่งนะ นั้นเมื่อตัวเองเป็นวิญญาณคนอื่นก็เป็นวิญญาณวิญญาณกับวิญญาณก็เจอกัน นะแต่คนที่เห็นตัวเองได้เนี่ยเขาไม่มีวิญญาณ แต่สามารถเขาจะเห็นเรื่องของวิญญาณได้เหมือนกัน เวลาเราเวลาเราเข้าสมาธิเนี่ย เวลาเราเข้าฌานเนี่ย เมื่อก่อนเราไม่ไม่เห็นนะเรื่องอมนุษย์ไม่เห็นเห็นแต่มนุษย์อย่างเดียว หมายถึงว่าเราเห็นตัวเองก่อน จบแล้วเนี่ยเราไปทำสมาธิ ตอนที่เรายังไม่ทำสมาธิเนี่ยเราก็เห็นแต่มนุษย์อย่างเดียวตานอกเห็นมนุษย์ตาในเห็นตัวเอง แต่เมื่อเรามีฌานขึ้นมาเนี่ยเราเห็นทั้งอมนุษย์ด้วย ตาในเนี่ยเห็นตัวเองตานอก เห็นอมนุษย์ได้ เห็นมนุษย์กับมนุษย์อมนุษย์ซ้อนกันได้ ตอนที่มีฌานแล้วคือฌานเนี่ยมันจะไปเห็นเรื่องของอมนุษย์ แต่ถ้าไม่มีมันจะเห็นแม่มนุษย์อย่างเดียว ทำได้หมดอะแต่ก็ต้องเห็นตัวเองแจ้งก่อนนะ อย่างอื่นเนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญต่อให้เห็นตัวเองได้ก่อนเราไปค่อยไปรู้เรื่องเหล่านั้นเรื่องเหล่านั้นนะมันไม่เรื่องจำเป็นอะไรมากมายหรอก แต่เรื่องตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องมาก่อน มันเป็นเรื่องความสำคัญ เราเนี่ยไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไม่เห็นโน่นเห็นนี่มันเห็นอยู่แล้ว นะฌานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้มันได้อยู่แล้ว มันได้อยู่แล้วอภิญญานี่ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ได้มันต้องต้องได้อยู่แล้วแหละ แต่เราค่อยเป็นค่อยไป นะยามไหนที่เราเห็นตัวเองก็ทำไปก่อน ฉะนั้นการเห็นตัวเองเนี่ย จบแล้วเนี่ยเราก็ถือว่า เราสามารถจะทำสมาธิขึ้นมา ทีหลังก็ไปเห็นเรื่องของนรกสวรรค์เรื่องเห็นเรื่องโลกธาตุต่างๆเห็นสวรรค์ยันโน่นเนี่ย เห็นนรกยันพรหมโลกนั่นแหละสามารถจะเอากายเนื้อไปก็ได้หรือจะเอาไปแค่กายทิพย์ก็ได้ นะ ไปได้หมดเลยอันนั้นเป็นเรื่องเขาเรียกว่าของเล่นนะ ของเล่นของพระยาเจ้านะนะของจริงทำได้แล้วเอาของจริงก่อนแต่ของเล่นเอาทำทีหลัง นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ถือว่าเราก็รอบรู้หมดนะเรื่องของเราเรื่องเขาเรื่องนรกสวรรค์ก็รู้ได้ แต่ว่าต้องรู้ตัวเองแจ้งก่อนนะจบก่อนนะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็บริบูรณ์ละเป็นพระอรหันต์ได้นะเป็นอรหันต์แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเราเราเบื่อหน่ายสรีระนี้ว่าถ้าเราตายเนี่ยเราต้องไล่ร่างอย่างนี้อีก แต่ร่างเดียวนี้เนี่ยร่างร่างนี้เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้ว นะเห็นอยู่แล้วเราก็เบื่อหน่ายร่างนี้มีแต่เลือดแต่เนื้อ เราเบื่อร่างนี้ถ้าเราตายอีกเราจะได้ร่างนี้อีกเนี่ย ทั้งที่ร่างนี้ก็จะเป็นของทิ้งอยู่แล้วทิ้งแล้วก็ได้ของเก่ามาอีกเนี่ยเราจะเอาไหม ท่านเปรียบเหมือนคนที่สำลอกออกมาเหมือนคนที่อ้วกนั่นเองนะ คนที่อาเจียนออกมาแล้วเนี่ยจะเอาของที่อาเจียนเนี่ย บริโภคอีกจะได้ไหม ก็เหมือนคนที่ตายเนี่ยทิ้งของเน่าแล้วจะเกิดได้ของเน่าอีกเนี่ย มันจะเอาไหมเนี่ยเขาไม่เอา ฉันใดก็เหมือนกันว่าเมื่ออาเจียนแล้วไม่สามารถจะกลับไปบริโภคได้นะมันไม่ไหว มันสะอิดสะเอียนนะมันมันมันเป็นของที่น่าเบื่อหน่าย กลายเป็นว่าไม่มาเกิดเพราะเกิดก็ได้เนื้อหนังอีกแล้ว ก็เลยไม่เกิด เบื่อ นะเบื่อก็ทำให้เราเนี่ยเบื่อหน่ายภพชาติก็ไปนิพพาน จิตนั้นก็กลายเป็นอิสระภาพจิตนั้นมีอยู่นะแต่วิญญาณดับไปแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวจิตวิญญาณเนี่ยวิญญาณดับจิตไม่ดับเหรอจิตไม่ดับ เราต้องแยกกันนะ ที่อาตมาบอกว่าวิญญาณดับเนี่ยบางคนคิดว่าท่านไม่มีจิตวิญญาณเลยเหรอ วิญญาณไม่มีมีแต่จิตมีอยู่ นะเราเรามักจะเข้าใจว่าเอ๊ะ คนคนไม่มีจิตใจเนี่ยเวลาเดินโอ้คนนี้เดินเนี่ยก็ไม่มีวิญญาณ ไม่มีจิตวิญญาณความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้แยกแยะว่า จิตอย่างหนึ่งวิญญาณอย่างหนึ่ง แต่เขาอาศัยกันและกันอยู่ ที่จะมาเปรียบเทียบเหมือนว่า จิตกับวิญญาณเนี่ยเปรียบเหมือนข้าวเปลือก นะ เปลือกมันอะเวลาข้าวเปลือกเนี่ยเปลือกที่หุ้มอยู่เมล็ดข้าวเนี่ยนะ เปลือกมันเรียกว่าวิญญาณแต่เนื้อในเขาเรียกว่าจิต มันอยู่ด้วยกัน นะเปลือกกับเม็ดน่ะมันอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อใดมันมีเปลือกอยู่เราไปเพาะงอกไหม งอก แต่ถ้าเราเอาเปลือกออกล่ะไปเพาะงอกไหม ไม่ มันเป็นข้าวสารแล้ว ฉะนั้นจึงว่าเปลือกคือวิญญาณเมล็ดคือจิต ฉะนั้นพระอรหันต์มีแต่จิตไม่มีวิญญาณไม่มีเปลือกนั่นเอง จึงไม่งอกอีก จึงไม่เกิดอีก แต่ทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกัน แต่สามารถจะออกจากกันได้ไม่ใช่หรือ ออกได้ และออกแล้วจะเหลืออะไรก็เหลือเมล็ดไง เหลือแต่เม็ดข้าวสารไง แล้วข้าวสารนั้นนะทำไมไม่เรียกข้าวเปลือกล่ะ สถานะมันเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อมันเป็นเปลือกเราเรียกข้าวเปลือกสถานะเมื่อเอาเปลือกออกเราจะเรียกข้าวเปลือกดังเดิมได้ไหม ไม่ได้ชื่อต้องเปลี่ยนไป ต้องเรียกข้าวสาร นะฉะนั้นสถานะเขาเปลี่ยนไป เมื่อมีเปลือกเรียกว่า วิญญาณ แต่เมื่อเราดับวิญญาณได้เป็นข้าวสารแล้วเรียกว่าญาณทัศนะ ฉะนั้นทัศนะก็หมายญาณทัศนะก็หมายถึงข้าว ข้าวสารนั่นเอง ฉะนั้นพระอรหันต์มีแต่ข้าวสารแต่ไม่มีข้าวเปลือกเปลือกมันทิ้งไปแล้ว เพราะเปลือกทำให้งอกไง ถ้าไม่มีเปลือกก็ไม่งอกไง เข้าใจตรงนี้นะแต่กันจิตกับวิญญาณไม่ไม่ใช่อันเดียวกันแต่อยู่ด้วยกันมานานแต่เอาออกจากกันได้ ถ้าออกแล้วก็ไม่งอกอีกแล้ว อันนี้ก็ขอเข้าใจอย่างนั้นฉะนั้นพระอรหันต์มีแต่จิตไม่มีวิญญาณ นะ